เจริญพรโยม วันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวนโมก ยินดีต้อนรับ คณะ ธรรมสัญจรจาก จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเขาแจ้งมาว่าจะมาถึงสวนโมก เวลา สามโมงเช้า วันนี้ อาตมาก็ จะเริ่ม ถ่ายทอดสด ตอนแรกก็ให้ญาติโยมได้พิจารณาปณิธานสามประการของท่านอาจารย์พุทธทาส ประการที่หนึ่ง การเข้าถึงหัวใจแห่งศาสนาของตนของตน ประการที่สองการทำความเข้าใจระหว่างศาสนา ประการที่สามการออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยมนะ นะ ในภาคภาษาอังกฤษ The three resolutions of Buddhadasa Bhikkhu. One, to help everyone penetrate to the heart of their own religion. Two, to create mutual good understanding among all religions. Three, to work together to drag the world out of materialism. นี่คือปณิธานสามประการที่ท่านอาจารย์ทำงานมาตลอดชีวิตเพื่อต้องการให้โลกเกิดสันติสุขหรือสันติภาพ เดี๋ยวก็จะได้พาญาติโยมไปดูที่หน้าวัด วันนี้เป็นวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันตักบาตรสาธิต ญาติโยม ก็ มา ตักบาตรสาธิตนี่ก็มีรถรา ที่ ญาติโยมมาวัดมาจอดอยู่ คณะคงยังมาไม่ถึง เพราะว่าต้องใช้เวลา ที่เขารายงานมาว่า มาถึงหนองขีหนองขีก็อยู่ในเขตพุนพิน ซึ่งเขาจะต้อง เดินทางมาอีกประมาณเกือบหกสิบโลกว่าจะมาถึงสวนโมก มันก็ให้ญาติโยมที่ติดตามอาตมาก็ได้ดูข้อมูลจากสวนโมกต่อไป นี่ก็คือ สวนโมกขปาราม ชื่อสวนโมกขปารามมีความหมายในทางพุทธธรรมว่า สวนป่าแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ และ บริเวณสวนโมกหรือวัดธารน้ำไหลนี้มีต้นโมกและต้นพลาขึ้นเป็นจำนวนมาก สร้างขึ้นเมื่อวันวิสาขบูชาในปี สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า นะโดย ท่านพุทธทาสภิกขุเดิมอยู่ที่วัดร้างกระปังจิต บ้านพุมเรียง ต่อมาก็ย้ายมาสร้างที่บริเวณเชิงเขาพุทธทองซึ่งมีเนื้อที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเอ็ดไร่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดไร่ลักษณะเด่นของวัดนี้คือไม่มีโบสถ์เป็นสิ่งก่อสร้างและทุกสิ่งในสวนล้วนมีความหมายในทางพุทธธรรมทั้งสิ้น <coughs> นี่ก็ อาจจะมีในภาคภาษาอังกฤษ ญาติโยมก็ลองดู ก็อ่านให้ฟังนะ สวนโมกขปาราม literally means the garden of liberation, also known as Wat Than Nam Lai, is nestled in forested area founded in uh, Vesak Days, uh, nineteen thirty-two by Buddhadasa Bhikkhu. It was originally situated at Ban Pum Riang. Recently, it has been relocated, relocated to a forty-seven point five hectare area at the foot of Golden Buddha Hill. Unlike most temples, Suan Mokkh Praram does not have an original hall. The temple admin, administration adheres strictly to the Buddhist Code of Rules. นี่ก็ เป็นแผนผังสวนโมกขพาราม ก็มีศาลา มีโรงปั๊มน้ำ มีเรือนอุบาสิกา เรือนอุบาสก โรงครัว ห้องน้ำ กุฏิ หอฉัน นะ ก็มีโรงธรรม มีเรือนรับรอง มีโรงมหรสพทางวิญญาณ ซึ่งเดี๋ยวเวลาคณะมาก็จะได้นำไป นะ กุฏิรับรองพระอาคันตุกะ กุฏิพระอาจารย์ชา ห้องสมุดโมกข พระพระบรรณาลัย หอระฆัง หินโค้ง นี่ก็คือ เสนาสนะที่สำคัญในสวนโมก ได้พาไปให้ดู ญาติโยมที่ติดตาม นี่ก็ บริเวณด้านหน้าอยู่ ประตูกลางของสวนโมก ซึ่งคนที่ไม่เคยมาก็จะแวะมาที่ประตูกลาง อันนี้ก็ สิ่งสำคัญที่ท่านอาจารย์พุทธทาส ใช้ก็คือ ต้องการที่จะให้คนนะ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนดี ท่านจึงใช้คำว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งเพราะเมืองนี้ก็เป็นเมืองคนดีเป็นเมืองสุราษฎร์ธานี และคำขวัญของอำเภอไชยา พระบรมธาตุคู่เมืองรุ่งเรืองพุทธศาสตร์ พุทธทาสปราชญ์โลกสวนโมกขการาม ลือนามศรีวิชัยผ้าไหมปุ่มเรียงทะเลเคียงหาดทรายแหล่งซื้อขายไข่เค็ม ลองฟังอีกครั้งหนึ่งคำขวัญของอำเภอไชยา พระบรมธาตุคู่เมือง รุ่งเรืองพุทธศาสตร์ พุทธทาสปราชญ์โลก สวนโมกขการาม ลือนามศรีวิชัย ผ้าไหมพุมเรียง ทะเลเคียงหาดทราย แหล่งซื้อขายไข่เค็ม นี่ คำขวัญของอำเภอไชยา ก็มีฝนตกนะเพราะว่าอยู่ในช่วงปลายของพายุที่เข้า ว่าฝนจะหมดในวันที่ยี่สิบสาม วันนี้ก็มาปลายปลายก็ ไม่มากนักหายไปแล้ว อืม นี่ก็มาดู คำขวัญของสวนโมก ที่น่าสนใจ ต่อไป อันนี้บางส่วนก็หลุดไปแล้ว ส่วนที่เหลือ ทำกับฉันอย่างกับฉันนั้นไม่ตาย อยู่รับใช้ท่านทั้งหลายอย่างหนหลัง มีอะไรมาเกี่ยคล้ายให้กันฟัง เหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจง ทำกับฉันอย่างกับฉันไม่ตายเถิด ย่อมจะเกิดผลสนองหลายแขนง ถึงวันนัดสนทนาอย่าเลิกแลงทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกันนี่คือคำกลอนที่ ท่านอาจารย์พุทธทาสเขียนไว้ ก่อนที่ท่านจะละสังขาร นะยังมี อีก หลายหลายป้ายเป็นไป นี่ก็พาญาติโยมมาที่ ประตูกลางนี่ก็จะได้แนะให้ดู ว่ามีนกฮูก ที่เป็นสัญลักษณ์ของปราชญ์อยู่ที่ประตูทั้งหมดสิบตัว ตอนนี้ก็มาดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็เป็น อ่าเขียนถึงพุทธทาสอีกเช่นเดียวกันเนี่ยญาติโยมดู พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียง มันนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลาพุทธทาสคงอยู่ไปไม่มีตาย ถึงดีร้ายก็จะอยู่ผู้ศาสนา สมกับมอบกายใจรับใช้มาตามบัญชาองค์พระพุทธไม่หยุดเลย พุทธทาสยังอยู่ไปไม่มีตายอยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคตรตามที่วางไว้อย่างเคยโอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหมอะไรตาย นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง คณะก็ยังไม่มา จะพาโยมมาดูที่ประตู ซึ่งก็มีรหัสธรรมหลายอย่าง นี่ก็มีหม้อที่ใส่ มี กอบัวแล้วก็มีดอกบัวขึ้น เดี๋ยวจะให้ญาติโยมดูนี่ก็เป็นภาพที่ คัดลอกมาจาก ภาพ จากถ้ำอชันตาบ้างจากแหล่งต่างๆจากในประเทศอินเดีย ที่ ได้มีการบันทึกพุทธประวัติซึ่งไม่มี การปั้นรูปคนเลย อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ ว่าดอกบัวที่เกิด นะ มาจาก การที่กอบัวอยู่ในโคลนในตม แต่ดอกบัว ที่ บานออกมา เมื่อได้รับแสง อาทิตย์ ไม่มีโคลนมีตมติดออกมาด้วย เหมือนกับจิตใจของเราอยู่ในร่างกายที่สกปรกแต่จิตใจนั้นสะอาดและบริสุทธิ์ร่างกายนั้นเปลี่ยนแปลงและผันแปร แต่จิตใจนั้นจะอยู่สงบ และสะอาดและสว่างอยู่เช่นนั้นนิรันดร ถ้าใครรู้จักรักษาใจรักษาจิตเดิมแท้ให้คงอยู่ในสภาพเช่นนี้ความทุกข์ก็จะเกิดไม่ได้ และนี่คือเป็น สัญลักษณ์อย่างหนึ่งนี่ก็เป็นลักษณะที่มีภาพอย่างนี้ ใน บริเวณที่ทำพุทธประวัติ ของ พระพุทธเจ้า นี่เดี๋ยวก็จะให้ดู อืม อืม มันมืดหน่อยด้านใน จะมองไม่ค่อยเห็นวันนี้เพราะว่า เกี่ยวกับ เราจะสังเกตเห็นว่า มีนกฮูก มี สองแถวแถวบนมี สองตัว แถวล่างจะมีอยู่หกตัวทั้งหมดก็แปดตัวนั่นก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดแต่สองตัวข้างบนนั้นเป็นตัวสำคัญเป็นตัวนำ ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปโป ก็คือความเห็นชอบกับการดำริชอบสองตัวนี้เป็นตัวนำคือตัวปัญญานะอีกหกตัวข้างล่างนี้ก็คือศีลแล้วก็สมาธิ นะศีลก็จะมีอยู่สามตัวก็คือ สัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว ส่วนสมาธิหรือการฝึกควบคุมจิตก็มีอีกสามตัวนั่นก็คือ สัมมาวายาโมสัมมาสติและสัมมาสมาธิ อืม นี่เดี๋ยวให้โยมดู ที่อยู่ข้างนอกอีกสองตัว ซึ่งเป็นผลของการปฏิบัติในองค์มรรค เมื่อปฏิบัติครบองค์มรรคแล้ว มันก็จะได้ ผลออกมา สองอย่าง นี่ก็มีนกฮูกสองตัว นกฮูกสองตัว ญาติโยมก็มองเห็นนะ นกฮูก นั่นก็ ตัวแรกก็คือสัมมา ญาณะ ก็แปลว่ามีการ รู้แจ้งที่ถูกต้อง และตัวสุดท้ายก็คือสัมมาวิมุตตินั่นคือเป้าหมายสูงสุดของ พุทธศาสนานั่นก็คือการหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง อ่ะนี่แล้วก็จะมีข้างบนมีเสาอยู่ทั้งหมดห้าต้น ญาติโยมลองนับดู มีเสาห้าต้น ในเสาห้าต้นนั้นก็มีเป้าหมายสำคัญก็คือพูดถึงเรื่องของพละห้าคือกำลังที่จะทำให้เราหลุดพ้นหรือ พ้นไปจากความทุกข์ ก็จบแล้ว อันนี้ที่สวนโมกก็จะมีป้ายขึ้นเพื่อเตือนผู้คนที่เข้ามา เป็นเป็นสถานที่เคารพเพื่อสงบกายใจโปรดเดินเข้าไปไปหาโมกขธรรมนะอันนี้ก็ มาจาก คณะพุทธบริษัทสวนโมก เพื่อให้สวนโมกมีความสงบขอความร่วมมือจอดรถนอกวัดนะ ไม่ให้เข้าไปข้างใน แต่ข้างในก็เข้าไปได้ถ้ารู้จักที่จอด เขตศาสนสถานกรุณาแต่งกายสุภาพสำรวมกิริยาช่วยกันรักษาความสะอาด งดสูบบุหรี่ไม่ทำเสียงดังรบกวนโปรดงดใช้โทรศัพท์มือถือ นะอันนี้ นี่ก็จะมีภาพ ที่คัดลอกมาจาก อินเดียทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ก็เป็นภาพ ถึงการ เคารพธรรมะเชิดชูธรรมะเนี่ยเป็นภาพให้เห็น ว่าผู้คน สัตว์ต่างๆแล้วก็ข้างล่างก็จะทำเป็นเครื่องหมายคล้ายๆกับเป็นสวัสดิการเหมือนกับเป็นภาพวงล้อ ที่ว่าธรรมะเราจะต้อง หมุนไปข้างหน้าเพื่อที่จะทำให้สัตว์โลกได้รับ ประโยชน์จากธรรมะทำให้สัตว์โลกพ้นไปจากทุกโศก ก็ ก็ไล่สดกัน นานแล้ว ขณะนี้ก็ ญาติโยม ที่นัดไว้ก็ยังไม่มา เราว่าจะรอที่ประตูนี่แหละ เขาว่าเขานัดไว้เราก็รู้แล้วว่า สามโมงเช้าตามนัดคงเขาคงมาไม่ไม่ ไม่ทันเวลาที่กำหนด เพราะตรงนี้มันใช้เวลาประมาณชั่วโมง ไปญาติโยม ดูวิวทิวทัศน์อยู่หน้าวัดไปก่อน ที่หน้าวัดก็กำลังก่อสร้างถนนทำเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งจะเป็นถนนที่มั่นคงถาวรใช้ได้หลายปี แต่เดิมนั้นเป็น ถนนลาดยาง หรือว่าแอสฟัลต์ ซึ่ง มันจะมีอายุการใช้งานไม่เกินห้าปีก็ต้องมีการปรับปรุง มีการซ่อมแซม คุณน้ำกลาง น้ำกาน้ำค้างน้ำค้าง น้ำค้างรัตนพันธ์ กำลังชมเจริญพรโยมน้ำค้างที่โยมชวีวัน อ๋อ โยมไม่ก็ได้ เจอนานแล้วนะ ที่ส่งส่งไปบางทีก็เห็นโยมเปิดอ่านบ้างไม่อ่านบ้างก็โยมอาจจะมีงานยุ่ง แต่ตอนนี้คณะก็มาเลยนะนี่ เป็นรถบางปูรีสอร์ท ญาติโยมกำลังมาแล้ว จากรถบัสคันหนึ่งก็น่าจะมีเท่านี้แหละเพราะเขาแจ้งยอดมาทั้งหมดมียี่สิบห้าคน นโยมอุไรวันอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า มากี่คนยี่สิบห้าตาม
ยี่สิบห้าคนค่ะ
อ่ายี่สิบห้าเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ยืนร่วมร่วมพ้นก่อน
พอดีเลย
อ่าเก้าโมงพอดี
เก้าโมงค่ะท่าน
อ่า
ค่ะน้อย
อ่ายืนตรงนี้ก่อน มีสุภาพบุรุษมากี่ท่านน่ะ
สุภาพบุรุษ ท่านเดียวกับคนขับรถค่ะ
ก็มีท่านเดียว
คนขับรถสุภาพบุรุษไม่ค่อยเข้าวัดค่ะ
อ๋อคนขับ อ๋อ
กับคนขับรถค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
คนขับรถอิสลามนะท่าน
อ๋อ อิสลามก็ได้
เขาก็เข้าเขาก็บอกเขาเข้าได้
อ่า เพราะอิสลามมันแปลว่าความสงบ ถ้าเข้ามาในนี้มันก็สงบอยู่แล้ว คนที่เข้ามาในนี้ก็เข้าไปหาอิสลามเหมือนกันครับเพราะสลามมันแปลว่าสงบ อ่าไหนมามาพร้อมหรือยังถ่ายรูปสักรูปหนึ่ง
เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยว
อ่า
หาแกจะค่ะ
เออเก็บภาพ
ลง
เนี่ย
สวย
นี่ตอนนี้กำลังไลฟ์สดในนี่คนดูทั่วโลกเลย อ่านี่นี่นี่มีใครบ้างอันนี้ อันนี้นี่โยมบุเรวันเป็นคนที่ติดต่อประสานงานอ่านี่ก็ได้นำคณะมาเรียกว่าธรรมสัญจร
สวัสดีค่ะ ค่ะ
จากนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ
อ่าทำไมตั้งชื่ออย่างนี้ แสดงว่าเราปฏิบัติธรรมกันทุกวันหรือยังไง
ก็เราเราปฏิบัติดี
ก็ต้องไปที่ที่วัดอื่นด้วย
ก็ไปวัดอื่นอ๋อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ปฏิบัติชอบทุกวัน ค่ะ
อ่าเพราะธรรมะไม่ต้องปฏิบัติที่วัดก็ได้ปฏิบัติที่ตัวนั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อถูกเลยเอาโยมโยมโยมยืนยืนนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อยนะ
ไหนเด็กอ่ะ
อ่าเด็ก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 มายืนหน้า
มานี่มาข้างหน้านี่เด็ก
เด็กมายืนข้างหน้า
มา
อ่า
นี่
เนี่ยทางสวนโมกก็ยินดีต้อนรับ คณะ ธรรมสัญจรจากนครศรีธรรมราชเนี่ยแต่ตอนนี้เขาก็มาตามเวลาแต่ที่โทรไปก็บอกว่าอยู่ที่
น้อง
หนองขลีหนองขลีพุนพินอ่าตอนนี้ก็มากันหมดแล้วนี่ได้เห็นหน้าเห็นตากันทุกๆคนใช่ไหมนี่บันทึกแล้วนี่เดี๋ยวก็เข้าไปเอาภาพจากใน เฟซบุ๊ก ของอาตมาได้
ไหว้ไหว้ไหว้
อ่าเนี่ยได้ได้มาหมดแล้วทั้งหมดยี่สิบห้าชีวิตอ่า ก็มีผู้ชายคนเดียวก็คืออ่าโชเฟอร์ขับรถ <laughs> อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปใหญ่สักภาพ เดี๋ยวจะพา เพราะโยมอยู่ที่นี่ตามเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็จะพาโยมไปที่โรงมหรสพทางวิญญาณอันนี้เป็นประตูกลางของวัดนะเดี๋ยวจะแนะให้โยมดูว่าที่วัดนี่จะมีสอนธรรมะ ทุกทุกกระเบียดนิ้วเลยก้อนหินก้อนดินเลยสอนธรรมะหมด นะอันที่ประตูก็มีถ้าโยมหันไปดูสักนิดหนึ่งเห็นไหม ที่ประตู เห็นอะไรบ้างอ่ะ โยมต้องสังเกตนะมาที่วัดเนี่ยมีอะไรเยอะแยะเลย นะโยมจะเห็นว่ามีเสาห้าต้นเห็นไหมข้างบน เสาห้าต้นแล้วข้างล่างจะมีนกฮูกโยมเห็นนกฮูกไหม นกฮูกที่วางเรียงอยู่นกฮูกจะมีสองแถวนะแถวล่างนี่หกตัวแถวข้างบนอีกสองตัวทั้งหมดแปด แปดก็คือมรรคแปด นะที่สองตัวข้างบนคือตัวปัญญาข้างล่างคือศีลกับสมาธิ อันนี้นั่นคือมรรคนะด้านนอกก็จะมีอีกสองตัว สองตัวนั่นก็คือหมายความถ้าปฏิบัติถูกแล้วก็จะได้อีกสองตัวก็คือเป็นพระอรหันต์เลย นะ นี่อันนี้มนอันนี้อาจารย์หมอ ก่อนที่จะมาบวชนี่ท่านเป็นแพทย์เป็นศัลยแพทย์ อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีที่กรุงเทพ นี่ให้ท่านมาช่วย มาช่วยโยมอ่าถ่ายรูปถ่ายภาพโยมนะ อ่า มอบให้อาจารย์ ให้อาจารย์เป็นผู้ กำลังถ่ายทอด
นี่ก็
เก็บภาพ เนี่ยอาจารย์หมอก็มาช่วย เก็บภาพ
ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีก่อน เป็นคณะปฏิบัติธรรมมาจาก
นครศรีธรรมราชค่ะ
เรือราช มีทั้งผู้ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ที่สูงอายุแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ก็
อาจารย์หมอนี่เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสด้วย
ก็ยินดีเลยโยมนะเรามาศึกษาธรรมะเนี่ยธรรมะเป็นเรื่องที่อะไรมีความจำเป็นต่อชีวิตของเราอ่ะ ธรรมะมันเป็นหน้าที่ของเราอ่ะ ชีวิต ธรรมะกับชีวิตมันเป็นความสัมพันธ์กันยังไง ถ้าเราไม่มีชีวิตเดี๋ยวถ้าถ้าเราไม่มีธรรมะกับชีวิตเราก็ไม่มีไม่มีอยู่นะ ชีวิตมันต้องอาศัยธรรมะนะทุกลมหายใจเข้าออกนี่คือธรรมะ ร่างกายเราก็คือธรรมะนะ จิตใจเราก็คือธรรมะนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเราการรู้เรื่องร่างกายเรื่องชีวิตของเราเนี่ยคือธรรมะนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราจะรู้จักมันดีแค่ไหนนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนะเรามาที่นี่นะมาเพื่อศึกษาใช่ไหม เราอาจจะรู้ไม่พอมาก่อนเนี่ยรู้ไม่พอ มาที่นี่เพื่อให้รู้มากขึ้นนะนะครับ มารู้มากขึ้นนะการที่มาการที่เราจะจะรู้มากขึ้นเนี่ยหนึ่งว่าต้องรู้จักคบคนใช่ไหม ถ้าเราได้ได้ยินได้ฟังจากคนที่เขารู้กว่าเราใช่ไหมเราก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมแต่ว่าเราไปคบคนที่ว่าไม่รู้เรื่องหรือว่ากลายเป็นคนพาลไปเนาะ พาเราไปทำความชั่วพาเราไปเรื่องเดือดร้อนนะชีวิตเราก็ไม่ได้ไม่ได้รับธรรมะนะเพราะนั้นน่ะ หนึ่งไม่คบคนพาลสองคบบัณฑิตนะครับเนี่ย มาวัดพระเจ้าก็เป็นบัณฑิตนะพระสงฆ์ก็เป็นบัณฑิตนะครับเป็นเรียกว่า เป็นอะไรเป็นผู้รู้นะนะครับเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วนะควรจะเป็นที่พึ่งของเราได้นะแล้วก็เราก็บูชาด้วย บูชาพระเจ้าโดยเฉพาะการบูชานะคือยกไว้ที่สูงนะเรายกพระเจ้าไว้ที่สูงยกพระธรรมไว้ที่สูงยกพระสงฆ์ไว้ที่สูงนะมันหมายความว่าไง
ไอ้ โยมเริ่มเริ่มเครียดแล้วอย่าอย่าเครียดนะโยมนะ
นะนะครับ เอออย่าเพิ่งเครียดนะ
หายใจยาวๆหายใจยาวๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่ที่ที่โรงหนัง
เออยาวๆนะ เออ เออจะไปโรงหนังกันนะครับเออ
ไปที่โรงหนัง อ่า
เออนะครับ ไปโรงหนังก่อน
เดี๋ยวตามมาตามไปที่โรงหนัง
เออนะครับไปโรงหนังก่อน
วันนี้วันนี้กำลังถ่ายทอด
ครับครับ
ถ่ายทอด
อ๋อเดี๋ยวของนี้มันก็
จะเป็นดูภาพดูภาพ
นี่มันเครื่องมันมาอยู่ที่ท่านใช่ไหม
เออ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจัดการอีกเครื่องหนึ่ง อันนั้นนั่นก่อน เดี๋ยวไปที่นู่นนะผมจัดเครื่องต้องคุมด้วย
ไม่แต่ท่านช่วยจับภาพไปดู
อ่าใช่เดี๋ยวจับภาพ เอาเดินไปเลยนะครับเดินไปเลย
ตามมานะตามมาเพราะว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงนะ
เดินไปทางนี้ดีกว่าท่าน เดินโยมเดินตามไปเลยครับ เดินทำขันกลุ่มนะครับ เดินทางครับเดินทำขันกลุ่ม มีการทำบุญทำบุญตักบาตรทุกวันเสาร์นะที่นี่นะ แต่ว่าเหลือเสาร์หน้าเสาร์เดียวแล้วเพราะว่าวันตุลาเดือนตุลาก็ต้องหยุดเพราะฝนเยอะ หน้าฝน ไม่ใช่แค่กฐิน
ลองดูนี้นะ ไม่นะ ที่วัดกัน ไม่รอแต่เดี๋ยว
ตอนนี้
คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นขาวดำนั้นเป็นคำสอนในระดับศีลธรรม ก็แปลว่าเราไม่ทำชั่วไม่ทำชั่ว เพราะฉะนั้นอาจารย์พุทธทาสใช้คำว่า คนดีสำคัญกว่า เพราะถ้าคนดีสังคมก็ไม่มีปัญหาที่มากี่คนถ้าเป็นคนดีไม่มีปัญหา แต่ถ้าคนไม่ดีแม้คนเดียวก็ มีปัญหาอ่า อ่า ทีนี้อีกวงหนึ่งก็คือวงว่าง ว่างนั่นก็คือธรรมะท่านสูงมองเห็นไม่มีคนไม่มีสัตว์ พอไม่มีคนไม่มีสัตว์ก็ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเป็นความว่างแล้วแต่ต้องเห็นด้วยตา ที่แจกกันนี้ตาที่สาม เพราะตานี้เราไม่สามารถจะเห็นได้ตานี้มาเห็นเป็นคนอยู่เรื่อยเลย แต่ตาที่สามเห็นเป็นคนจริงแต่ภาพลวงไม่ใช่ของจริงนะได้แล้วคนญาติโยมไปตรงโน้นแล้วถอดรองเท้าแล้วเข้าไปข้างในเลย